ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการเชิญธงไตรรงค์และธง6กรณีสงครามขึ้นสู่ประรำพิธีค่ะ
ส่วนที่คำขวัญนะครับในสงครามอินโดจีนนั้นคำกล่าวถึงกันมากในสงครามในการปลุกใจคือว่าใครจะได้จารึกชื่อใน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อนกันนะครับเป็นคำขวัญที่กินใจ มากที่สุดครับในสมัยนั้น
เป็นการ ปลุก ขวัญกำลังใจ
ครับ
ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพราะว่าในสงครามอินโดจีนนั้นเรามีเสืออากาศคือสานิตนวลมณี นะครับจบจากเรียนในร้อยแล้วก็โอนไปเข้าเป็นทหารอากาศเป็นนักบิน ที่ว่าสามารถที่โจมตีทิ้งระเบิดข้าศึกได้ยิงเครื่องบินข้าศึกตกหลายเครื่องและตัวเองก็ต้องสูญเสียชีวิตแต่ก็พยายามประคองเครื่องบินกลับมาทางฝั่งไทยข้ามโขงมาได้
ครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมที่เคารพก็คงเห็นภาพของพิธีในวันนี้แล้ว คงจะเกิดความ ประทับใจภาคภูมิใจร่วมกับพี่น้องทหารผ่านศึก หรือพี่น้องที่ยังเป็นทหารประจำการกองประจำการณวันนี้นะครับคือเป็นวันที่มีความหมาย วันที่3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก เรามาร่วมกัน ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่ในพิธีนี้หรือผู้ที่อยู่นอกพิธีคืออาจจะบาดเจ็บอยู่ตามโรงพยาบาลสถานที่ต่างๆหรือกำลังทำหน้าที่ปฏิบัติ อยู่ตามแนวชายแดนทุกกองกำลังไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน หรืออีกหลายๆแห่งโดยเฉพาะพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้สิ่งเหล่านี้จะบรรลุผลสำเร็จก็อยู่ที่แรงสนับสนุนอยู่ที่กำลังใจของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านพลเอกชัยวัฒน์สะท้อนดีผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้นำทหารผ่านศึกดีเด่นขึ้นรับรางวัลจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกสภาทหารผ่านศึกค่ะ
เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก กระผมพลเอกชัยวัฒน์สะท้อนดี ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในนามของผู้เข้าร่วมพิธีและทหารผ่านศึกทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติแด่ทหารผ่านศึกในวันนี้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกระลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าในสมรภูมิต่างๆ และถือโอกาสนี้ประกาศยกย่องทหารผ่านศึกดีเด่น ที่มีความมานะอดทนต่อสู้ชีวิตจนประสบความสำเร็จสามารถสร้างฐานะได้อย่างมั่นคง บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สมควรได้รับการยกย่องและประกาศเกียรติคุณสืบไป สำหรับในปีนี้มีทหารผ่านศึกดีเด่นจำนวน2ท่านดังนี้ ทหารผ่านศึกท่านแรกได้แก่ สิบเอกวินัยเทพสาธร อายุ 47 ปี เป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่1ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดแพร่ เข้ารับราชการทหารสังกัดกองพันทหารม้าที่ 12 ค่ายพระยาชัยบูรณ์จังหวัดแพร่ เมื่อปีพุทธศักราช 2529 ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านบ่อเบี้ยกิ่งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดทำให้ขาซ้ายขาดใต้เข่า หลังจากออกจากราชการทหารเนื่องจากพิการ สิบเอกวินัยได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีทางด้านการเกษตร และได้นำความรู้มาพัฒนาการประกอบอาชีพ ปลูกไม้ยืนต้นทำไร่นาสวนผสม เลี้ยงสัตว์ ได้รับคัดเลือกเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์ โดยบริหารจัดการกองทุนได้เป็นอย่างดี และในปีพุทธศักราช 2551 ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่2สมัยติดต่อกันจนถึงปัจจุบัน และยังศึกษาต่อจนจบปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ถึงแม้กายจะพิการแต่สิบเอกวินัยไม่ย่อท้อต่อชีวิต มีความขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้อุทิศตนเป็นผู้นำชุมชนที่ดี ดำรงชีพอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี นับเป็นทหารผ่านศึกที่สมควรได้รับการยกย่องเป็นทหารผ่านศึกพิการดีเด่น
ก็สิบเอกวินัยเทพสาธรนะครับ ทหารผ่านศึกพิการนอกประจำการบัตรชั้นที่1
ทหารผ่านศึกท่านที่สองได้แก่ พลทหารอุเทนชื่นมี่อายุ 53 ปี เป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดตาก เข้ารับราชการทหารสังกัดกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 14 ค่ายวชิระปราการจังหวัดตาก เมื่อปีพุทธศักราช 2524 ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากออกจากราชการทหารในปีพุทธศักราช 2526 ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พื้นที่ของตนเองตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เกษตรกร เป็นวิทยากรบรรยายการทำไร่นาสวนผสม การทำนาแบบใหม่ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพจนทำให้ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดตากให้เป็น ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช 2554 ได้รับโล่รางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการประกวดการปลูกและส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก นับเป็นทหารผ่านศึกตัวอย่างที่ดีสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นทหารผ่านศึกดีเด่นอีกท่านหนึ่ง
ทหารผ่านศึก พลทหารอุเทนชื่นมี ทหารผ่านศึกนอกประจำการดีเด่น ประจำปี 2556
ผมเชื่อมั่นว่า ผู้ที่รับชมคงจะภาคภูมิใจร่วมกันนะครับว่าปีนี้ 2
ในพิธีสวนสนามเชิดชูเกียรติแด่ทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิในวันนี้ กระผมขอกราบเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกสภาทหารผ่านศึก ได้กรุณากล่าวเชิดชูเกียรติแด่ทหารผ่านศึกที่รับฟังและรับชมอยู่ทั่วประเทศ ครับ
ครับ ต่อไปนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสุกำพลสุวรรณทัต นายกสภาทหารผ่านศึกจะกล่าวสดุดีทหารผ่านศึก
ท่านนายทหารผ่านศึกอาวุโส พี่น้องทหารผ่านศึก และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ประจำปีพุทธศักราช 2556 ในวันนี้ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายกสภาทหารผ่านศึก ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทหารผ่านศึกดีเด่นที่ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นอย่างยิ่ง การที่ประเทศไทยมีความเจริญ และมั่นคงมาได้จนตราบเท่าทุกวันนี้ ก็ด้วยการเสียสละเลือดเนื้อ และชีวิตด้วยความกล้าหาญ แม้ทั้งความสุขส่วนตัวของบรรดาเหล่าทหารผ่านศึกทั้งหลาย ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศ โดยไม่หวาดหวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆ การเสียสละดังกล่าวนี้ นับเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง เกียรติประวัติแห่งความกล้าหาญของทุกท่านที่ผ่านมายังคงจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย และจะอยู่ในความทรงจำของพี่น้องชาวไทยอย่างไม่เสื่อมคลาย หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการดูแลทหารผ่านศึก ก็คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก ที่ทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ผู้ซึ่งเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ในการป้องกันอธิปไตยของชาติ โดยให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆแก่ทหารผ่านศึก เพื่อให้ทหารผ่านศึกสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี พี่น้องทหารผ่านศึกทั้งหลาย ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจในการเป็นทหารผ่านศึก ท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ เป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ขอให้ท่านรักษาความดีนั้น ไว้สืบไป สำหรับพี่น้องทหารกล้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติ ด้วยความเสียสละยอมอุทิศเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยและความมั่นคงของชาตินั้น นับเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่ง ขอให้ท่านรักษาเกียรติยศนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจ และจงมั่นใจว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจะให้การดูแลท่านและครอบครัวตลอดไป ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกและสดุดีวีรกรรมของทหารผ่านศึก ขอให้ดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกที่ล่วงลับ จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพเชิญ ในโอกาสอันสำคัญนี้ ผมขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านทั้งหลายตลอดจนครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นกำลัง สำคัญที่เข้มแข็งร่วมกันปกป้องรักษาเอกราช อธิปไตยของชาติให้มั่นคงตลอดไปขอบคุณครับ
ครับเป็นคำสดุดี
กองผสม ตรงหน้า
ทหารผ่านศึกของ
ลง
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์
วันนยา พุท
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พี่น้องร่วมชาติของเราที่ปรากฏแก่สายตาของท่านทั้งหลายในวันนี้ คือแบบอย่างที่สมควรจดจำ ด้วยความภาคภูมิใจของบรรดาอนุชนในยุคนี้ และยุคหน้า ไม่มีความภาคภูมิใจใดๆอีกแล้ว ที่จะเหมือนความภาคภูมิใจที่มนุษย์เราได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อผืนแผ่นดินถิ่นเกิด วีรกรรมของท่านทั้งหลายเหล่านี้ จะจารึกอยู่ในความทรงจำตลอดไป
ครับก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับบอกลูกบอกหลาน
กองผสม เรียบ
ในเรื่องของการรำลึกถึงผู้ที่ทำหน้าที่เพื่อให้พวกเราได้อยู่อย่างมีความสุขในสังคมไทย
อาวุธ
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านได้เผยแพร่กันต่อไปว่านี่คือวันทหารผ่านศึก ท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าภาพแห่งความภาคภูมิใจการสดุดีผู้ที่ทำหน้าที่นะครับ เรา ลูกหลานไทยก็คงจะต้องดำเนินรอยตามเพื่อให้บรรลุผลตามที่มุ่งหวังทุกท่าน
ครับต่อไปก็จะเป็นพิธีสวนสนามเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ของกำลังพลทหารประจำการ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และทหารผ่านศึกอาวุโสอีก6ท่าน ซึ่งก็ได้แก่ พลโทเฉลิมชัยหิรัญญอาจ พลเอกพิชัยชินโสต พลเอกจตุริศพรหมสาขาณสกลนคร พลเอกอาชวินเสวตเสนี
ก็ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่
พลเอกสาธรสุวรรณภา พลเรือโทไพบูลย์เติมสมเกต
ขบวนทหารผ่านศึกนะคะที่เข้ามา
ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกอาวุโส6 ท่าน
ในพิธี เชิดชูเกียรติ
จะขึ้นไปยืนแท่นรับความเคารพ
พิธีสวนสนามในวันนี้จะได้เดินออกจาก
จาก ทหารกองประจำการนะครับ
ลานอเนกประสงค์ ของกรมทหารราบที่
ในขณะนี้ทหาร
11 รักษาพระองค์นะคะ
ผ่านศึกทั้งหลายครับได้กลับเข้าที่หลัง ประรำพิธี
หลังพระราชพิธีครับ สำหรับขบวนสวนสนามของกำลังพลทหารประจำการก็ประกอบด้วย วงโยธวาทิตผสมนะครับซึ่งจัดกำลังจากวงดุริยางค์ผสม จำนวน102นาย
ค่ะทุกท่านล้วนเป็นนักรบผู้กล้า
นะครับท่านเห็นภาพของพี่น้องทหารผ่านศึก
ผู้เสียสละเพื่อเราทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ซึ่งได้ร่วมในพิธี และขณะนี้ก็ จะเข้าสู่หลังแท่นประรำพิธีนะครับ
ทุกวีรกรรม
ดูแล้วทุกท่านสดชื่นนะครับท่านอาจารย์ประภาสครับ
ที่ความสามารถที่ท่านให้กับแผ่นดิน
มีความสดชื่นที่มีพิธีในวันนี้
ให้กับ บ้านเมือง
ทำให้ทุกท่านเหล่านั้นได้
ให้กับประเทศนะคะมีทั้งการสู้รบใน
มีความสุขทางใจครับ
ผมได้ถามนะครับทหารผ่านศึกทั้งหลายที่มาในวันนี้
ราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรนั้นจะจารึกอยู่ความทรงจำของ
ว่ามีความรู้สึกอย่างไร ทุกคนบอกว่ามีความดีใจ
อนุชนรุ่นหลังตลอดไป
ที่หน่วยงานของรัฐบาล
และเราจะมารำลึกกันทุกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวัน
หน่วยงานของทางราชการยัง คิดถึงเขาอยู่ และทุกคนมีความดีใจอยากจะเดิน เพราะได้ยินเสียงกลองเสียงปี่เสียงกลองมีความคึกคักขึ้นมาทันที หลังจากที่อดีต ที่เขาเคยเป็นทหารประจำการมาแล้วได้เคยปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้มาโดยตลอด
ครับก็เหมือนกับเขาว่าทหารแก่ไม่มีวันตายนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเหล่านี้ที่พี่น้องทหารได้ผ่านชีวิตมาก็ยังระลึกถึงเมื่อมีคนเห็นความสำคัญมีพิธีการต่างๆทุกท่านก็จะภูมิใจผมเองก็มีส่วนร่วมในโครงการที่ใช้ชื่อว่าสวัสดีปีใหม่ร้อยใจไทยแด่ผู้เสียสละได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปพูดคุยแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้การสนับสนุนนะครับไปรษณียบัตรก็มา
ครับ
ขอบคุณ
มากมายพอสมควร ก็จะเป็น
ทหารผ่านศึกทุกท่านขอบคุณนักรบนิรนาม
เงินที่นำไปซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็
ซึ่งปรากฏ
เรียนฝากทุกท่านว่าใครอยากจะมีส่วนร่วมค่ำคืนนี้ก็มีอีกนะครับ
ให้เรา รุ่นหลังได้รู้จักหลังจากเสร็จศึกมาแล้วถึง 30ปีนะคะ
รายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกประมาณ
ก็ยังใหม่อยู่มีบางท่าน
4 ทุ่มเศษ
คืนนี้ครับ
มาถามเรียนว่า
4 ทุ่ม
จะรู้รายละเอียดได้จากที่ไหนนะคะก็ขอให้ติดต่อที่สมาคมนักรบนิรนาม
นะครับ จะมีรายการรับบริจาค เพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกทุกกรณีสงคราม
ใช่ค่ะซึ่งสำหรับ
333 นะคะ
ที่ช่อง 5
อยู่
พิธี
นะครับ
ที่
ค่ะ
อาคาร
ในส่วนของพิธีสวนสนามสดุดีทหารผ่านศึกในวันนี้นะคะนอกจากจะมีท่านพลตรีประภาสสกุลตนาคดิฉันอุรัสยาเพชรสดศิลป์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้ว
ขบวนการทหารอากาศ กองทัพอากาศดอนเมืองถนนพหลโยธินนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 021526263
เรายังมีผู้ร่วมบรรยายอีกหนึ่งท่านค่ะนั่นคือท่านพลเอกพลังคุณกล้าหาญนะคะท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้มาร่วมบรรยายกับเราอีกด้วยค่ะ
021526263ค่ะ จะมีรายละเอียด แล้วก็บันทึกวีรกรรมนั้นก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือลูกเสือ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วกันนะครับ ก็ขณะนี้
Very Good Soldier
ขบวนสวนสนามของกำลังพลทหารประจำการก็พร้อมแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ วงดุริยางค์ผสมก็จำนวน102นาย โดยมีร้อยโทเกรียงไกรคงสบายเป็นผู้ควบคุมวงประกอบด้วยวงดุริยางค์ของกองทัพบก
ก็จะเป็นกองทหาร ซึ่ง
27นาย
มาร่วมในพิธีเพื่อ
กองทัพเรือ 25 นายกองทัพอากาศ25 นายและ
เชิดชูเกียรติ
ของตำรวจ 25นายนะครับ
ทหารผ่านศึกในวันนี้นะคะ จากทุกเหล่าทัพค่ะ
กองบังคับการกองผสม
แล้วก็ยังมีตำรวจ
จัดจากผู้แทนกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
ยังมี กองอาสาด้วยนะคะกองอาสารักษาดินแดนค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการอาสารักษาดินแดนหน่วยละ2นาย และหมู่ธงประจำแต่ละเหล่าทัพ5เหล่าผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองผสมคือ พันเอกวรุษประเทืองทินเสนาธิการกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ ซึ่งก็เคยปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อพุทธศักราช 2537 และที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อพุทธศักราช 2538 ได้รับเหรียญราชการสงครามคือเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่1ประเภทที่2และเหรียญราชการชายแดน
นั่นเป็นกองบังคับการกองผสมนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะการให้ความเอื้ออาทรดูแลเหล่าวีรบุรุษผู้กล้าภายหลังสงครามยุตินั้นหากใช่เป็นการทดแทนบุญคุณหรือว่าสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่าวีรบุรุษผู้ที่ผ่านสงครามเท่านั้นแต่ก็ยังเป็นประโยชน์เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าวีรบุรุษที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามบริเวณแนวชายแดนปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวังภัยเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยในแดนหลังจะได้อยู่อย่างมั่นคงสันติสุขมิต้องหวาดระแวงภัยอีกทั้งยังเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่มีหน้าที่ป้องกันอริราชศัตรูได้เสริมขวัญและกำลังใจให้พร้อมพลีชีพเพื่อชาติเมื่อบ้านเมืองมีภัยในอนาคตในอดีตชาติไทยนั้นได้จารึกไว้ว่าบรรพชนของชาติได้ร่วมกันต่อสู้ข้าศึกศัตรูครั้งแล้วครั้งเล่าเลือดเนื้อชีวิตและร่างกายของเขาเหล่านั้นได้ทับถมอยู่เหนือผืนแผ่นดินเพื่อปกป้องแผ่นดินอันล้ำค่ามอบไว้ให้ลูกหลานสืบทอดภาระหน้าที่ในการรักษาผืนแผ่นดินนี้ต่อไปเราชาวไทยทุกคนตระหนักในใจดีว่าผืนแผ่นดินไทยนี้เป็นที่รวมเลือดเนื้อของคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดภาษาใดก็ตาม
ท่านผู้ชมครับ
ประสัญญาณแฟนๆนะคะเพื่อ
ทหารผ่านศึก ที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้
ที่จะเริ่มพิธีสวนสนาม
ท่านได้ประกอบวีรกรรมเช่นเดียวกับบรรพบุรุษไทยในอดีตที่ได้เคยเสียสละเลือดเนื้อแด่ชีวิตเพื่ออุทิศเพื่อปกป้องเอกราชของความเป็นไทย อันเป็นการแสดงให้เห็นประจักษ์ว่าความรักในชาติบ้านเมืองของบรรพบุรุษนั้นมิได้จางหายไปจากสายเลือดของชนชาวไทยในปัจจุบันแม้แต่น้อย วีรประวัติของท่านเหล่านี้ จะจารึกอยู่ในความทรงจำตลอดไป และจะเป็นเยี่ยมอย่างของความสามัคคีของชนในชาติ อันจะร่วมมือร่วมใจกันในการรักษาอธิปไตยของชาติ แม้จะเผชิญกับ ภัยนานาประการทั้งที่เกิดขึ้นภายในหรือว่าภายนอกประเทศก็ตาม